สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนทอดไก่บ่มีกระดูกให้กรอบกรอบๆเลยครับ มีวิธีเฮ็ดจังไดมาเบิ่งครับนี่ไก่ที่หมักแล้วนะครับ วิธีหมักไก่เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อผมลงไว้นะครับ อันนี้สอนวิธีทอดนะครับ เทลงน้ำอันนี้คือน้ำชุบเกล็ดนะครับน้ำชุบเกล็ด จุ่มน้ำแล้วก็ตักขึ้นครับ อันนี้เป็นไก่ไร้กระดูกนะครับเด้อเป็นเนื้อ เนื้อสันในไก่เลยครับเด้อ ตักขึ้นให้หมดครับ อ่าเสร็จแล้วเอามาลงแป้งครับบัดนี้ แล้วก็คลุกให้เข้าแป้งครับ คลุกให้เข้าแป้ง อ่า พอเขาเข้าแป้งเรียบร้อยแล้วจะสลัดแป้งออกให้หมดครับ เอามาลงน้ำชุบเกล็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาลงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตักขึ้นก่อนครับ เอาไปเฮ็ดกินเอาไปเฮ็ดขายได้เด้อพี่น้อง วิธีหมักเข้าไปเบิ่งคลิปก่อนๆที่ผมลงไว้ให้เบิ่งนะครับ ครับ ออกมาลักษณะแบบนี้ หมดแล้วตักขึ้น ใส่ตะแกรงไว้ครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเอาไปลงแป้งอีกรอบหนึ่งครับ ขั้นตอนนี้ เทแป้งใส่หลายๆนะครับ แป้งต้องท่วมครับ บ่ซั้นไก่บ่กรอบนะครับ เทคนิคนี้ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ใส่แป้งหลายๆครับ บ่ต้องไปเสียดายแป้งครับ ผมใส่แป้งยี่ห้อนี้เด้อพี่น้อง ดาวสตาร์แป้งสาลีนะครับบ่แม่นแป้งกรอบแป้งหยังดอกแป้งสาลีธรรมดาครับ ผมบ่ได้ เป็นพรีเซนเตอร์หยังให้เขาดอกครับ แต่ว่าผมใส่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ราคาถูกนำ นะครับ คลุกแป้งเข้าแป้ง อ่า พอเขาเข้าแป้งเรียบร้อยแล้ว สลัดแป้งออกให้หมดครับ ไก่ลงเตาครับ เป็นเกล็ดทั้งทีแหละครับ ลงเตาไปเลยครับ จับข้างละสองนะครับ ใช้เวลาในการทอดเจ็ดนาทีเด้อพี่น้อง ไก่บ่มีกระดูก พอฮอดจักสามนาทีครึ่งก็มาเขย่าไก่ครับ เขย่าบ่ให้ไก่มันติดกันครับ ให้มันสุกทั่วถึงนะครับ อันนี้ผมใช้เตา เตาไอ้เตาทอดไก่ยี่ห้อแชมป์นะครับ ใส่น้ำมันก็ประมาณสิบห้าลิตรนะครับ หรือปี๊บหนึ่งนะครับ บ่จำเป็นต้องใช้เตาจั่งซี้ทอดก็ได้ครับผม ใช้กระทะทอดก็ได้ครับ ผมสอนไว้ในคลิปก่อนก่อนนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ถ้าพี่น้องจะเฮ็ดขายเนาะครับ เป็นกระทะใบใหญ่ใหญ่ทอดก็ได้ครับ แต่ว่าข้อเสียมันมีครับกระทะ คือแป้งมันลงไปเป็นตะกอนแล้วมัน มันทอดได้บ่หลายเตานะครับเนาะ อันนี้ผมทอด ยอดหลายนะครับ ต้องใช้ เตาจั่งซี้นะครับ นี่ผมใช้สองเตานะครับ แต่มื้อนี้ทอดเตาเดียวนะครับ ครับ ครบเจ็ดนาทีแล้วครับ ก็เราก็สิมาเอาไก่ขึ้นเนาะครับ อันนี้เอาลงนอกตะแกรงเลยครับ มันล้นตะแกรงนะครับ ทอดประมาณสี่สิบ สี่สิบชิ้นนะครับ ตะแกรงมันน้อยนะครับ ต้องเอาออก นอกตะแกรง <laughs> เรียบร้อยครับ นี่ครับ ที่เป็นลักษณะจั่งซี้ครับ กรอบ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 เลยครับ กินกับซอส หรือเอาไปยำก็ได้นะครับ เอาไปต่อยอดไปยำ ยำไก่แซ่บก็ได้นะครับ ยำไก่แซ่บผมก็สอนไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับเด้อ สามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างนะครับ นี่ครับ ไก่ทอดเสร็จแล้วก็สิออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ทอดเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไก่ ไก่ไร้กระดูกครับ กรอบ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 เลยครับ ขายชิ้นละสิบสามบาทได้พี่น้อง สิบสามบาท สองชิ้นยี่สิบห้า เพราะว่าช่วงนี้ไก่แพงครับ มักกะไลถูกใจก็แชร์ให้ได้เลยครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ